สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ร่วมกับสำนักข่าว INN เสนอข่าว
นายกรัฐมนตรีเล็งหารือกกต.เพื่อกำหนดวันยุบสภารวมไปถึงเตรียมการเลือกตั้งใหม่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์โดยเตรียมหารือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อกำหนดวันยุบสภาและเตรียมการเลือกตั้งครั้งใหม่หลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือแรงงานไทยในลิเบียว่ามีแรงงานไทยอยู่ในลิเบียจำนวน 20,000 คนซึ่งบางส่วนได้ทยอยกลับมาแล้วส่วนรัฐบาลช่วยเหลือกลับประเทศจำนวน 4,000 คนสำหรับที่เหลือได้กระจายไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วโดยกระทรวงแรงงานจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเงินชดเชยให้ มาต่อกันที่ปัญหาการแก้ไขราคาน้ำมันปาล์มค่ะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ประชุมร่วมกรมการค้าภายในเพื่อหารือแก้ปัญหาน้ำมันปาล์มก่อนลงตรวจสินค้าที่ตลาดห้วยขวางคุณสุพัฒนาบุญธรรมรายงานค่ะ
พงษ์เจริญที่ปรึกษาสบ10พร้อมด้วยนายวิชัยโภชนกิจรองอธิบดีกรมการค้าภายในและพลตำรวจตรีพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบคบ.เข้าร่วมประชุมหารือเรื่องการแก้ปัญหาราคาน้ำมันปาล์มเพื่อหาวิธีไม่ให้ผู้บริโภคซื้อน้ำมันปาล์มเกินราคาที่กรมการค้าภายในกำหนดคือ 47 บาทต่อขวดซึ่งจากการหารือพบว่าปัญหาในขณะนี้คือร้านค้าโชห่วยต่างๆรับซื้อน้ำมันปาล์มจากพ่อค้าคนกลางแล้วนำมาขายเกินราคาที่กำหนดแต่ตามห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อยังขายในราคา 47 บาทเท่าเดิมดังนั้นกรมการค้าภายในกับตำรวจจึงต้องคอยสอดส่องดูแลไม่ให้ผู้ค้ารายย่อยขายเกินราคา อย่างไรก็ตามภายหลังการประชุมแล้วเสร็จพลตำรวจเอกพงศพัฒน์และกรมการค้าภายในได้นำคณะสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบราคาน้ำมันปาล์มที่ตลาดสดย่านห้วยขวางสุพัฒนาบุญธรรมผู้สื่อข่าว INN รายงานจากปคบ.ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดได้เกิดเหตุคนร้ายลอบยิง2แม่ลูกในอำเภอปานาเละจังหวัดปัตตานีลูกชายดับอนาถต่อหน้าแม่ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากตลาดนัดคุณอาเซรอเตฮารายงานค่ะ
ได้เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงสองแม่ลูกบริเวณบ้านคลองหมู่ที่2ตำบลดอนอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเป็นเหตุให้นายณัฐกรจันทิพย์อายุ 23 ปีบุตรชายถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุและนางเครือจันทิพย์อายุ 41 ปีมารดาได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปานาเระจังหวัดปัตตานี จากการสอบสวนทราบว่าเหตุเกิดขณะที่สองแม่ลูกกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากตลาดนัดปาลาส มุ่งหน้าจะกลับบ้านพักระหว่างทางได้มีคนร้ายจำนวน2คนขับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดยิงใส่ก่อนหลบหนีซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่เกิดเหตุมาชรที่5ผู้สื่อข่าว INN รายงานจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ต่อไปเป็นการเสนอข่าวท้องถิ่นโดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100 ร่วมกับศูนย์ข่าว News Time
ช่วงนี้มาติดตามข่าวท้องถิ่น FM100 โดยศูนย์ข่าว News Time กับดิฉันแก้วตาศิลปะสุวรรณค่ะ ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เผย Polar World คืบหน้ากว่า 30% อยู่ระหว่างจัดหาสัตว์ขั้วโลกและศึกษาธรรมชาติความเป็นอยู่ คุณสิริพงษ์วัฒนไพบูลย์รายงานค่ะ
นายธนพัฒน์พงษ์ประมรผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดเผยถึงความคืบหน้าของการสร้างส่วนจัดแสดง Polar World ซึ่งเป็นส่วนจัดแสดงที่จะนำเอาสัตว์จากขั้วโลกมาจัดแสดงว่าการก่อสร้างนั้นมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 30% และขณะนี้อยู่ในระหว่างการจัดหาหมีขาวหรือหมีขั้วโลกและคิงเพนกวินซึ่งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเพื่อนำมาจัดแสดงในส่วนจัดแสดงดังกล่าว
สำหรับการก่อสร้างของ Polar World ตอนนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างไปประมาณ 30% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเรื่องของการติดต่อนะครับ เรื่องของการจัดหาพันธุ์ของ Polar World นะครับ ก็คือจะมีทั้งหมีขาวแล้วก็ทั้งคิงเพนกวินนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้ส่งเอกสารนั้นไปตามสวนสัตว์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ ว่าแต่ละสวนสัตว์นี้ของใครมีบ้าง แล้วมีสัตว์ที่เหลือ กี่ตัวนะครับ ที่จะสามารถที่จะ ให้ได้
ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กล่าวด้วยว่าการจัดหาหมีขั้วโลกนั้นขณะนี้ได้ติดต่อไปยังสวนสัตว์ในรัสเซียและแคนาดาซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะได้หมีขั้วโลกมาอย่างแน่นอนส่วนวิธีการจัดหานั้นก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนหรือการจัดซื้อส่วนกำหนดการเปิดส่วนจัดแสดง Polar World นั้นคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2556 ซึ่งไฮไลท์ของส่วนจัดแสดง Polar World ก็จะเป็นการนำเสนอชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในขั้วโลกว่ามีวิถีชีวิตอย่างไรและถ้าได้รับผลกระทบจากปัญหาโลกร้อนสัตว์เหล่านี้จะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรและจะส่งผลให้ผู้ที่เข้าชมตระหนักถึงปัญหาสภาวะแวดล้อมในโลกได้เพิ่มขึ้นสุริพงษ์วัฒนไพบูลย์ศูนย์ข่าวนิวส์ไทม์รายงาน
จบการเสนอข่าวในช่วงนี้และติดตามข่าวครั้งต่อไปเวลา 14 น.แก้วตาศิลปสุวรรณอ่าน
จบการเสนอข่าวโดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100 ร่วมกับศูนย์ข่าว News Time